สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในงานของมหกรรมกีฬาดนตรีศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ นิลุบลเกมครั้งที่ 41 นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนะคะ ก็จัดกิจกรรมนี้ให้กับเด็กๆ โรงเรียนบดินทร์เดชานะคะ ก็ต้องบอกเลยเมื่อวานนี้เนาะเรานะคะมีการบวงสรวงตอนเช้านะคะ แล้วช่วงบ่ายเราก็มีการนำผู้ปกครองนะคะ เครือข่ายผู้ปกครองนะคะ มาร่วมกันจัดสถานที่ให้กับผู้ปกครองเพื่อจะได้มีผู้ใหญ่ใจดีมาแจกของแจกอาหารและเครื่องดื่มในวันนี้ค่ะ แล้วก็เช้านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศของเครือข่ายผู้ปกครองนะคะ โรงเรียนบดินทร์เดชามาร่วมกันจัดอาหารเช้าให้กับเด็กๆที่จะมาเดินพาเหรดแล้วก็สแตนนะคะ เป็นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะ ไปค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู กระทะแรกกันเลยค่ะ ก็คือไก่คาราเกะใช่ไหมหรือคาราโอเกะก็ไม่รู้อ่ะนี่ค่ะเจ๊หงนะคะ ประธานระดับม.4 ค่ะ มาทำให้กับพวกเรา เดี๋ยวเราไปถามท่านว่า วันนี้ทำแล้วเป็นยังไงบ้างเตรียมให้กับเด็กๆอาหารเช้าเป็นไงบ้างคะ
มันอร่อยกว่าแห้วค่ะ พี่ปิ๊กกี้มาแล้วค่ะ
นี่ค่ะแม่งานใหญ่ของเราในวันนี้นะคะ งานนี้เกิดขึ้นได้เพราะผู้หญิงคนนี้แหละค่ะพี่ปิ๊กนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่ตั้งแต่เช้ามาเราเตรียมอะไรกันไปแล้วบ้างคะ
โอ้โห โห อาหารเช้านี่เมื่อคืนเนี้ยนะเขาเตรียมตั้งแต่ตี 1เมื่อคืนนี้ถ้าเป็นซุ้มอาหารเช้าเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนกันเลย พี่ๆน้องๆตรงเนี้ยต้องขอบคุณมากๆเลย พูดแล้วจะน้ำตาจะไหล
<laughs> นี่คือคนเก่งของเรานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารต่อไปเป็นอะไรนะคะไปค่ะ ตรงนี้นะคะ คุณแม่นะคะ ก็ไก่คาราเกะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไก่คาราเกะกับไข่ดาว
ไก่คาราเกะกับไข่ดาวค่ะนี่ค่ะ คุณแม่ทำมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
จริง ๆ ทีมเขาน่าจะทำมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ อันนี้เพิ่งมาช่วยใช่ค่ะ
ตี 5 ใช่ไหมคะมาตั้งแต่ตี 5เป็นไงคะผลิตไปแล้วประมาณกี่พันฟองคะ
ก็ดีค่ะ โอ้โห น่าจะ2,000แล้วมั้งคะ
2,000 ฟองอ่ะ 2,000 ฟองแล้ว ไปดูกันต่อค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนี่ค่ะกำลังแพ็คใส่กล่องกันเลยนะคะคุณแม่แพ็คไปแล้วกี่พันกล่องคะ 2,000 กล่องค่ะเลิศมากค่ะแพ็คเมื่อสักครู่นี้ทำตอนนี้ก็แพ็คใส่กล่องนะคะกล่องนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากผู้ปกครองเช่นเดียวกันนะคะเตรียมให้เด็กๆเป็นอาหารเช้านะคะ บอกเลยซุ้มนี้นะวุ่นวายตั้งแต่เช้าซึ้งมากเพราะว่าอะไรใช้ซึ้งประมาณ1.8 ล้านซึ้งอ่ะคุณแม่ทำอะไรกันคะ
ไข่ตุ๋นค่ะ
ไข่ตุ๋นหรือไข่กระทะคะไข่กระทะเอาไข่กระทะนะคะคุณแม่ทำมาตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมคะผลิตไปกี่พันกล่องแล้วคะ
โอ้หลายหมื่นแล้วค่ะหลายหมื่น
หมื่นกล่องมีเด็ก 4,500 คนหมื่นกล่องนะคะนี่ดูคุณแม่ทุกท่านนะตั้งใจทำกันมากอันนี้ผลิตแล้วกำลังแพ็คนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นการตอกไข่ตอกไข่เพื่อที่จะไปนึ่งเนาะนี่คือ ไข่กระทะค่ะ ตอนนี้นะคะอีกซุ้มหนึ่งค่ะก็จะเป็นในเรื่องของอาหารเช้าเช่นเดียวกันเป็นไส้กรอกไก่ลมควันนะคะคุณแม่ทำผลิตไปกี่หมื่นกล่องแล้วคะ
ยังไม่ถึงเลยค่ะ ยังไม่ถึงหมื่น
ได้ยิ้มก็ยิ้มไปค่ะ
ยังไม่ถึงหมื่นเลยค่ะกำลังผลิตอยู่ค่ะ
เข้ามาแล้วค่ะ
ยังไม่ถึงหมื่น
มันยังไม่ถึงหมื่นนะคะเด็กมี 4,500 คนอย่าไปถึงหมื่นนะคะแม่เดี๋ยวเราจะเหลือ
ก็น่าจะสัก8,000นะคะ
ตอนนี้ผลิตไปเรื่อยๆเนาะคุณแม่เนาะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราจะแจกไปให้เด็กๆที่เดินพาเหรดนะคะก็เป็นอาหารเช้า ต่อไปค่ะคุณแม่นี่ดูมาตั้งแต่ตี 4ค่ะอาหารเช้าวันนี้นะคะก็จะมีได้รับการสนับสนุนมาจากไวตามิลเนาะแล้วก็ยูโรเป็นขนมปังที่อร่อยมากๆเนาะฟาร์มเฮาส์เนี่ยเดี๋ยวเอางี้คุณแม่แจกให้เด็กๆไปกี่สีแล้วคะ
ไป5สีค่ะ5
สีหนึ่งก็ประมาณ100 กว่า
100 กว่าชิ้นค่ะ
100 กว่าชิ้นเนาะเดี๋ยวเราจะไปแจกกันด้วยอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงบ่าย
ขอบคุณคุณแม่ที่มาเตรียมอาหารเช้าให้กับเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะน่ารักมากนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ค่ะก็อีกซุ้มหนึ่งในเรื่องของอาหารเช้าก็จะเป็นในเรื่องของแซนด์วิชเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแม่บุตรเนาะก็มาเตรียมตั้งแต่ตี 5ท่านเตรียมอะไรไว้ไส้อะไรบ้างคะ
อันนี้จะมีเป็น
ยิ้มค่ะยิ้มไว้ยิ้มค่ะ
ปูอัดแล้วก็เป็นทูน่านะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับประธานระดับม.5 นะคะพี่ชานัยนะคะท่านก็สนับสนุนหลายอย่างวันนี้เตรียมอาหารเช้าให้กับเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ผู้ปกครองทุกๆระดับมาช่วยกันก็ขอขอบคุณทุกผู้ปกครองทุกท่านที่มาช่วยงานตรงนี้นะครับทำให้เด็กได้มีกินมีอะไรทุกอย่างสมบูรณ์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะผู้ใหญ่ใจดีสำหรับวันนี้ค่ะ ในนามเครือข่ายผู้ปกครองคณะผู้บริหารคุณครูและเด็กๆโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะบริษัทต่างๆนะคะที่เข้ามาร่วมสนับสนุนอาหารขนมเครื่องดื่มต่างๆให้กับเด็กๆในเช้านี้สำหรับอาหารเช้าก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในปีหน้าเราหวังว่าทุกๆท่านและทุกๆบริษัทจะร่วมสนับสนุนพวกเราเหมือนเดิมนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ